ก่อนดูรายการคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด subscribe ด้านล่างนะคะ แล้วก็กระดิ่งด้านบนค่ะ
จ้า
บ๊ายบายค่ะ
เมื่อสักครู่เมื่อเที่ยงกว่าๆนี้พี่นั่งทานข้าวกับโปรดิวเซอร์ของเราอยู่นะ
จ้ะ
ทีมงานโทรบอกว่าพ่อแม่และคุณแม่ใบเตยได้น้องคนใหม่น้องเวทมนต์คลอดแล้วจ้า
ชื่อน่ารักมาก
เรียบร้อยแล้ว
ชื่ออะไร
ชื่อจริงนะน้องดั่งต้องมนตรา ชื่อเล่นน้องเวทมนต์นะคะ คลอดเรียบร้อยแล้วที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ค่ะ เมื่อตอนเที่ยง 19 นาทีค่ะ น้องแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะคะน้ำหนัก
ใช่
2.68 กิโลค่ะ ก็ไม่น้อยนะ
เยอะไหมธัญญาเยอะไหม
ก็ ถือว่าปานกลาง
กำลังดีเดี๋ยวออกมาโตข้างนอก
คือถ้า 3 4อ่ะคือโตเนาะ
ใช
อันเนี้ยป่ระมาณโอเค
ค่ะ
นะคะขอแสดงความยินดีด้วย
คุณแม่ใบเตย นะคะ หลังคลอดทุกอย่างก็ปกติดีไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงเลยค่ะ ตอนนี้คุณแม่ใบเตยเองก็อัพรูปน้องเวทมนต์ลง IG นะคะ หลายคนเข้าไปดูก็ตื่นเต้นกันใหญ่เลย
เอาอย่างนี้บอกได้เลยว่าอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเจอบทสัมภาษณ์กับแมนและใบเตยหลังจากคลอดน้องเวทมนต์แล้วอย่างแน่นอน
จ้า
ในวันในสัปดาห์หน้ากันแล้วกันมาเข้า
ดูคุยแซ่บโชว์แล้ว อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ ค่ะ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 